อืม
ทางเดียวนี่ไม่ง่ายเลยนะเออคือมันต้อง
เนี่ยไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆฮะ ถ้ากลัวจะหักหรืออะไรเงี้ยอีกทีแล้วก็ถอยเรื่อยหลังถอยเรื่อยกลับมาเหมือนเดิม ค่อยๆถอย แล้วก็ หามุมใหม่เข้าใหม่ อุ้ยอ่า
แล้วจริงๆลายมันเล็กๆอย่างเงี้ยคือเราต้องตัดออกเป็นเป็นชิ้นเล็ก
อ่าอยู่ที่อ่าถ้าเราไม่ตัดเป็นชิ้นเล็กเราก็ค่อยๆ อ่า ขยายลายแล้วก็ค่อยๆเนี่ยฮะถ้ามันหักเราก็ค่อยๆถอยแล้วใช้ครีม ครีมนะฮะจับ ใช้ครีมช่วยอ่า
ๆแล้วบิดเอา
อ๋อ
นี่ครับจับ
ต้องหนีบพร้อมไป ให้ติดไปกับไม้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับ อืมอย่างเงี้ยจับไว้ให้ติด อืมก็เข้าไปหาตัวรอง อ่าเลื่อยสั้นลงเราจะยาวมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะโดนมือ นะฮะ อืม แล้วค่อยๆ พลิกเลื่อย จังหวะพลิกก็อย่างนี้ค่อยๆถูฮะแล้วก็ หักมุมค่อยๆหักมุม ใช้ใช้ถลำหน้าเลื่อยตั้งเลยเก้าสิบองศาไปไหนก็ จะกินได้เร็วขึ้นนะฮะเพราะว่าหน้าฟันเขาจะขบไปลงไปได้เร็วขึ้น พอมาถึงจะมุมเลี้ยวก็ตั้งเลื่อยให้ตรงแล้วก็ค่อยๆ ขยับเลื่อย นะฮะถ้ามันติดก็อย่าฝืนฮะพยายาม ค่อยๆขึ้นลงถอยหลังบ้างนิดเล็กๆน้อยๆแล้วก็หักมุมได้เลย เนี่ย ค่อยๆจะหักมุมก็ค่อยๆถูดึงหน้าถอยหลังนิดนึงแล้วก็ค่อยๆ ลงใบเลื่อยลงไป สำคัญตอนเนี้ยที่จะเอาใบเลื่อยแล้วปล่อยให้ปลายเขาแหลมเนี่ย
อืม
หามุมจังหวะ ของ แคมซีให้ดีแล้วก็ค่อยๆ เนี่ย ได้ละอย่างนี้เราก็ ถ้าเรามีตะไบเล็กๆเราก็ถูได้
รู้สึกในกล่อง
อาจารย์ครับทีเราต้องการให้มันเป็นเส้นข้างในอ่ะเราใช้อะไรเจาะไป
ตะไบในกล่องข้างหลัง
เราก็เลื่อยเหรอครับ
ยกกล่องให้ครูดู
ถ้าอันเนี้ยอันนี้คือเรา เราติดมุกเนี่ย ลึกเข้ามา
ครูใช้ตะไบอันไหนนะ
ติดลายติดลายในมุกเนี่ยลึกเข้ามา ถ้าเราจะต้องการ เจาะให้เป็นรูข้างในเราต้องใช้สว่านเล็กๆดอกสว่านเจาะรูแล้วก็เอาใบเลื่อยร้อย
ลอยเข้าไป
เพื่อจะคว้านข้างในให้เป็นช่องว่างนะครับ อ่ะอันนี้ก่อนเนี่ยพอ เราได้ปุ๊บเราก็อาจ ตะไบ
มีอันไหน
ตะไบอย่างเงี้ยเรานั่ง
เราใช้
แต่งได้เลยฮะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นสมอง
อืม
ไม่รู้ที่ผมเป็นจริงก็คือว่า ใครเป็นอะไรนะครับ
ลบคมแล้วก็ลบที่เป็น <coughs> รอยของใบเลื่อยฮะ อย่างเงี้ยถ้าเราจะเอาออก ถ้ามันไม่มีลาย ก็ฉลุออกเลย
เติม สวยอ่ะ
เนี่ยเราถูอย่างนี้ก่อนก็ได้ฮะให้ให้ใบเขากินได้ยาวถ้าจะแตกจะหักมันก็จะเป็นร่องยาวลงไป
คืออยากให้มันใส่ เศษทุกอย่าง จับจับจับไอ้ที่แล้วมือมือมันล็อกมือมัน
อะไรนะคือ
ล็อก มือมันจับมากเกินไป
มือมือเรามือเราถ้าถ้ามือเราไม่ไหวก็ใช้ครีม
มือล็อก
นะฮะครีม
ทำไงแต่ว่า
ผมจับไง
เรายังไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดให้มัน
เนี่ยจับ
ไปด้วยกันไม่ใช่
เดินหน้าต้องพุ่งไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มันก็ลำบากมากเลย
มันมีแบบมันจะมีแบบเป็นตลับอ่ะหรือว่ามันเป็น ที่มันเป็นตลับตลับ พร้อมกับ
อืม แล้วเราพอเราได้ปุ๊บเราก็เก็บด้วยตะไบ ตะไบ
ที่ไหนร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
เขาเนี่ย แถวของถมไอ้บ้านบ้านหม้อนี่ก็มีตะไบจีนสิบบาทไอ้ห้าสิบบาทที่เป็นซองแดงๆนะฮะ ใช้ได้
ในพาหุรัดมีป่ะในตึกแดงพาหุรัดมีป่ะ
ตึกแดงพาหุรัดไม่มีฮะต้องเข้าไปใน
ไอ้ร้านนั้นที่เคยพาพี่ไป
เนี่ย
ร้านที่เขาซื้ออ่ะเหมือนเราเดินไปทาง วัดสุทัศน์นะคะ
อ่ามีมีมี
มันอยู่หัวมุมอยู่ด้านด้านขวามือค่ะเขาเป็นร้านที่ขายแบบนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ส่วนมากจะเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแบบร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ใกล้ๆก็คือเฉลิมกรุงข้ามเฉลิมกรุงไปหน่อยเลยตึกหลังเฉลิมกรุงที่เป็นร้านถ่ายรูปอ่ะนั้นจะมีขาย ก็จะแพงนิดนึงเขาจะมีคุณภาพดีขึ้นแต่ถ้าเราเอาของจีนก็เกือบเกือบร้อย
เข้าใจพี่
อันนั้นก็จะมี
ใจได้
อ่า
ตะไบ จะเรียกว่าตะไบอะไรหางหนูป่ะครับ
ตะไบหางหนูหรือตะไบจีนฮะตะไบจีนแดงอ่ะ จะมีน้ำเงินถุงน้ำเงินกับถุงแดงๆนะฮะ อ่าอ่าหยุดก่อนนะ ทีนี้เอา